โอ้ยโอ้ย
ยีจอน
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็ตอนนี้ผมมาฉลอง100 sub ก่อนนะครับ
ร้อยเราครับผม
ก็ตอนโอ้ยนะมาผมนภัสเดี๋ยวผมภูมิใจหนักหนักถ้านภัสพูดแบบนี้เออนะ นะไอ้นี่มันคลิปสั้นๆอันนี้ผมจะมาฉลอง100 sub นะครับ เวลา100 sub ใช่ไหมคือช่องผมเนี่ยเคยรูปโปรไฟล์ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูป ยัมมี่แล้วก็คำแล้วก็เขียนว่า100 sub นะ เออนะสิ่งที่แปดฟองใหม่ที่สุดคือ ผมจะมาลงคลิปทุกวันนะครับ เออ นะ ถ้าไม่มีเกมอะไรอัดก็ไม่ได้อัดนานอะแบบเนี้ยเออนะ ก็อันนี้เป็นคลิปสั้นๆเองนะก็สำหรับวันนี้ไปนะครับ บ๊ายบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ
ไม่100
บ๊ายบายครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย